สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันวอนดูซีรีส์วันนี้ไอมา spoil ตอนจบของเรื่อง School Trip Join a Group I'm Not Close To หรือสี่จตุรเทพมาทายทัก พร้อมหอบรักมาทักทายนั่นเองค่ะ เนื้อเรื่องในตอนจบรับรองว่าละมุนหัวใจและฟินสุดๆ อย่างแน่นอน แต่ก่อนจะไปฟัง spoil ตอนจบกันนั้น อย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe ทั้งของช่องนี้และช่องสำรอง I Do Series เลยนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้วระหว่างเตรียมงานเทศกาลมีผู้หญิงมาสารภาพรักวาตาไลมากมายถึงขนาดฝากจดหมายผ่านทางฮิโอกิเลยก็มี พอฮิโอกิเอาจดหมายมาให้วาตาไลทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันนิดหน่อย เป็นหน้าที่ของเพื่อนๆช่วยกันเป็นกาวใจให้ ทั้งคู่ถึงได้เปิดอกคุยกันตรงๆทำให้ฮิโอกิเผยสารภาพความในใจออกไปว่าชอบวาตาไลวาตาไลดีใจมากเพราะเขารอคอยคำตอบนี้มานานมากแล้ว ในที่สุดเขาก็ได้คว้าฮิโอกิมาครองสักทีแล้วก็มาถึงวันงานเทศกาลสี่หนุ่มจตุรเทพถูกจับแต่งตัวในธีมเจ้าชาย ทุกคนต่างตื่นเต้นกับงานเทศกาลนี้มาก รวมไปถึงฮิโอกิด้วยอีกคนวาตาไลเห็นฮิโอกิเลยเรียกให้มาใกล้ๆเพราะจะเซ็ตผมให้ฮิโอกิก็ยอมตามใจแฟนทุกอย่าง พอได้กลิ่นแว็กเซ็ตผมไม่เหมือนเดิมก็ถามว่านายเปลี่ยนกลิ่นใหม่เหรอวาตาไลกลัวแฟนจะไม่ชอบเลยถามว่าโอเคไหมฮิโอกิบอกว่าชอบมากเลยทำเอาวาตาไลเขินเพราะคิดว่าฮิโอกิบอกชอบตัวเอง เลยเข้าไปพูดใกล้ๆว่าเขาเองก็ชอบมากเหมือนกันฮิโอกิเขินเพราะรู้ว่าวาตาไลบอกชอบตัวเองไม่ใช่แว็กนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขามีคนที่ชอบฮอตตะชวนเพื่อนๆมาถ่ายรูปด้วยกันเขาเห็นฮิโอกิยังไม่ได้แต่งตัวเลยบอกให้วาตาไลเอาพ็อปมาแต่งตัวให้ฮิโอกิหน่อยวาตาไลเลยจับแฟนแต่งตัวเป็นจิ้งจอกน้อยสุดน่ารักพอเห็นแฟนแต่งตัวแบบนี้ก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่จนแทบไม่กล้ามองตรงๆเลยด้วยซ้ำเพื่อนๆขำกับความขี้อายของวาตาไลฮิโอกิก็เขินที่ถูกวาตาไลชมตรงๆแบบนี้หลังจากนั้นทั้ง5คนก็มาถ่ายรูปรวมกันก่อนงานเทศกาลเริ่มซูจิทานิกับเพื่อนๆมาหาฮิโอกิที่ห้องเข้าถึงกับตกตะลึงที่คนมารอเข้าร้านเยอะแบบนี้เลยถามฮิโอกิว่าคนมารอเจอสี่หนุ่มหรอฮิโอกิบอกว่าเพื่อนๆในห้องโปรโมทว่าถ้าเข้าร้านนี้จะได้ถ่ายรูปกับสี่หนุ่มหล่อนะเพื่อนๆเห็นฮิโอกิแต่งตัวเหมือนกันเลยถามว่านายแต่งตัวเป็นแมวหรอฮิโอกิบอกว่าหมาป่าตั้งหากเฟ้ยทุกคนเอ็นดูฮิโอกิเลยลุมแกล้งกันยกใหญ่วาตาไลหันมาเห็นก็ลมหึงขึ้นหน้าทันทีรีบเดินเข้ามาบอกว่าห้ามจับหางฮิโอกินะฮิโอกิกลัววาตาไลจะโกรธเลยเปลี่ยนเรื่องคุยบอกว่าจะไปต้อนรับแขกกับเพื่อนๆแล้วนะวาตาไลหายโกรธในทันทีบอกว่าฉันรู้แล้วตั้งใจทำงานนะครับซูจิทานิสงสัยว่าวาตาไลกับฮิโอกิเป็นอะไรกันทำไมเวลาเขาเข้ามาคุยกับฮิโอกิทีไรชอบเข้ามาขัดจังหวะตลอดอย่าบอกนะว่าที่นายเป็นแบบนี้เพราะหึงพวกเราที่สนิทกับฮิโอกิน่ะวาตาไลอึ้งไม่คิดว่าจะถูกจับโป๊ะได้เร็วขนาดนี้ฮิโอกิรีบเบรกเพื่อนว่าพูดบ้าอะไรเนี่ยซูจิทานิยังจ้อไม่เลิกอวดว่าตัวเองสนิทกับฮิโอกิมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วเรื่องบางเรื่องวาตาไลต้องไม่รู้แน่นอนวาตาไลเริ่มไม่พอใจ ถามว่างานเรื่องอะไรบ้างล่ะที่ฉันไม่รู้ซึจิทานิเลยเอาเรื่องของตัวเองมาเล่ามั่วไปหมดฮิโอกิต้องรีบสกัดว่านั่นมันเรื่องของนายไม่ใช่ฉันโว้ยวาตาไลชอบความพูดไปเรื่อยของซึจิทานิเลยอยากขอ IG เพื่อฟังเรื่องของฮิโอกิมากกว่านี้สักหน่อยซึจิทานิรีบให้ IG อย่างไม่อิดออดเพื่อนคนอื่นๆก็อยากสนิทกับวาตาไลเหมือนกันเลยขอด้วยวาตาไลดีใจเพราะเหมือนได้เข้าใกล้ฮิโอกิอีกก้าวหนึ่งแล้วซึจิทานิปลื้มใจมากที่วาตาไลนิสัยดีไม่หยิ่งเหมือนกับที่คิดเอาไว้ตอนแรกเขาเป็นห่วงฮิโอกิมากกลัวว่าเพื่อนจะถูกใช้ให้เป็นเบ๊ประจำกลุ่มหรือเปล่าฮิโอกิเข้าใจเพราะตอนแรกเขาเองก็เก่งมากเหมือนกันซึจิทานิแซวว่าคนแสน perfect แบบนั้นมาติดหนึบนายได้ไงวะเนี่ยฮิโอกิตีมึนว่าไม่รู้เหมือนกันสินะในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยเล่นกันเพลินๆอยู่นั้นอันนาก็โผล่มาทักทายฮิโอกิเพื่อนๆดีใจมากเพราะไม่ได้เจอหน้ากันมาสักพักแล้วอันนาแซวที่ฮิโอกิใส่หูแมวได้น่ารักมากฮิโอกิบอกว่านี่หมาป่าตั้งหากอันนาเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าห้องของฮิโอกิทำฮาโลวีนคาเฟ่ใช่ไหมฮิโอกิงงว่าอันนารู้ได้ไงเพราะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ไม่ใช่หรออันนาบอกรู้มาเพราะว่าวาตาไลส่งข้อความมาบอกน่ะฮิโอกิแปลกใจว่าอันนาไปสนิทกับวาตาไลตั้งแต่เมื่อไหร่อันนากลัวโป๊แตกรีบปฏิเสธว่าไม่ใช่อย่างที่คิดนะจากนั้นก็ชิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วฮิโอกิเห็นอันนาเป็นแบบนี้ก็ยิ่งสงสัยว่าทำไมวาตาไลต้องคุยกับอันนาด้วยล่ะระหว่างเดินกลับมาที่ห้องฮิโอกิคิดในแง่ดีว่าอันนาอาจเป็นหนึ่งในแฟนคลับของวาตาไลก็ได้ละมั้งถ้าจะคุยกันก็คงไม่แปลกอะไรในขณะที่ฮิโอกิกำลังครุ่นคิดอยู่นั้นจู่ๆสาวๆในห้องก็มาลากตัวฮิโอกิให้มาแอบดูวาตาไลกับผู้หญิงคนหนึ่งทั้งคู่นั้นแสดงท่าทางใกล้ชิดกันมากทำเอาฮิโอกิรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะไม่เคยเห็นวาตาไลใกล้ชิดกับผู้หญิงคนอื่นขนาดนี้มาก่อนทางด้านวาตาไลก็คุยกับอันนาเสร็จพอดีเขาหันมาเห็นฮิโอกิแอบมองอยู่เลยรีบเดินมาหาใกล้ๆฮิโอกิตีเนียนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่วาตาไลสังเกตเห็นสีหน้าฮิโอกิไม่ค่อยดีเลยรู้สึกเป็นห่วงหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ต้องมาทำงานที่คาเฟ่ต่อฮิโอกิได้แต่คิดถึงภาพที่วาตาไลใกล้ชิดกับอันนะเขาคิดว่าทั้งสองคนนี้ดูเหมาะสมกันมากๆเลยวาตาไลเงยหน้าขึ้นมาเห็นฮิโอกิสีหน้าไม่ค่อยดีอีกแล้วเลยยิ่งเป็นห่วงหนักมากกว่าเดิมเขาอยากเข้าไปคุยด้วยเพราะอยากถามว่าฮิโอกิเป็นอะไรแต่เพื่อนดันขอให้ช่วยงานที่ร้านก่อนทำให้เขาไม่มีโอกาสได้คุยกับฮิโอกิทางด้านฮิโอกิที่ออกมาเอาคุกกี้ที่ห้องคหกรรมเขายืนมองคู่รักที่หยอกล้อกันอย่างมีความสุขเขารู้สึกหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูกไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรประจวบเหมาะกับที่พี่เรียวโตมาเที่ยวงานเทศกาลที่โรงเรียนพอดีเขาเลยถามว่ามีเรื่องอะไรให้ช่วยหรือเปล่าฮิโอกิไม่กล้าบอกเพราะยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่พี่เรียวโตรู้ทันว่าฮิโอกิต้องกลุ้มใจเรื่องของวัตไลอยู่แน่ๆนายชอบเขาใช่ไหมล่ะอาซาฮิฮิโอกิตกใจเพราะไม่คิดว่าพี่เรียวโตจะรู้เรื่องนี้ด้วยพี่เรียวโตบอกว่าอาการออกชัดเจนขนาดนี้เขาจะไม่รู้ได้ยังไงอีกอย่างเขาเองก็เคยคบกับผู้ชายมาก่อนเหมือนกันเพราะงั้นที่ทะเลคราวก่อนเขาเลยแอบเอาใจช่วยทั้งคู่อยู่เงียบๆไง แต่มันคงจะดีมากเลยนะถ้าพวกนายจะสมหวังกันทั้งคู่ฮิโอกิหลุดปากพูดว่ามันจะดีจริงๆหรอที่วัตไลมาอยู่กับเขาพี่เรียวโตเข้าใจเพราะวัตไลป๊อปมากที่ฮิโอกิรู้สึกไม่มั่นคงก็ไม่แปลกอะไรแต่สำหรับเขาคิดว่าฮิโอกิไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ด้วยซ้ำเพราะวัตไลน่ะชอบฮิโอกิมากๆเลยนะดูยังไงหมอนั่นก็เป็นพวกคลั่งรักที่ชอบติดหนึบสุดๆฮิโอกิเริ่มคล้อยตามเพราะเท่าที่ดูมาวาตาไลก็เป็นอย่างที่พี่เรียวโตพูดจริงๆพี่เรียวโตพูดให้ข้อคิดว่ารู้สึกอิจฉาวาตาไลมากเพราะเป็นคนที่ซื่อตรงและมุ่งไปข้างหน้าไม่สนอะไรการที่คนเราสามารถชอบใครสักคนได้ขนาดนี้พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมันยากมากเลยนะแต่ถ้าฮิโอกิยังรู้สึกไม่สบายใจจริงๆก็ลองเปิดอกคุยกับวาตาไลไปเลยดีกว่าเขาเชื่อว่าวาตาไลจะต้องรับทุกอย่างได้แน่นอนพอได้คุยกับพี่เรียวโตะทำให้ฮิโอกิรู้สึกสบายใจขึ้นและมีความกล้าอยากคุยเรื่องนี้กับวาตาไลตรงๆแล้วก็ถึงเวลาพักเพราะคาเฟ่ขายของหมดแล้วทุกคนแทบหมดแรงเพราะแทบไม่ได้หยุดทำงานเลยวาตาไลได้โอกาสชวนฮิโอกิไปเดินเล่นเพราะเขามีเรื่องอยากคุยด้วยสักหน่อยฮิโอกิตอบตกลงเพราะเขาเองก็มีเรื่องที่อยากจะถามเหมือนกันแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรกันต่อเพราะสื่อจิทานี้มาขอร้องให้ฮิโอกิไปช่วยหน่อยเพราะคนที่จะมาประกวดแต่งกายแฟนซีดันท้องเสียกระทันหันแถมชุดที่จะใส่ประกวดดันไซส์เล็กกว่าผู้ชายทั่วไปอีกมีแต่ฮิโอกิเนี่ยแหละที่เหมาะที่สุดแล้วตอนนี้มีฮิโอกิคนเดียวที่จะช่วยเขาได้ฮิโอกิหันไปขออนุญาตวาตาไลว่าทำได้ไหมวาตาไลอนุญาตถ้าฮิโอกิยอมทำเขาก็เห็นด้วยซูจิทานิเอารางวัลมาล่อบอกว่าผู้ชนะจะได้กินบุฟเฟ่ปิ้งย่างหน้าสถานีเลยนะเพื่อนคนอื่นเริ่มตื่นเต้นเพราะอยากชนะแล้วไปกินบุฟเฟ่มากๆเลยฮิโอกิเห็นเพื่อนร้องขอขนาดนี้เลยยอมเข้าร่วมแต่งแฟนซีแต่เขากลับไม่รู้ว่าการแต่งแฟนซีที่พูดถึงคือการแต่งเป็นผู้หญิงนะจ๊ะฮิโอกิเขินมากเพราะไม่คิดว่าจะได้แต่งตัวที่น่าอายแบบนี้ทุกคนต่างตกตะลึงกับชุดเมดสุดน่ารักที่ฮิโอกิใส่มากสามหนุ่มก็เชียร์อย่างออกนอกหน้าสุดๆเพราะฮิโอกิน่ารักจนใจเจ็บส่วนวัตไลจ้องมองนิ่งๆไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบกลับมาฮิโอกิเห็นก็นึกว่าวัตไลโกรธแล้วก็แอบกังวลใจคิดว่าวัตไลคงผิดหวังในตัวเขาแน่ๆเพราะถ้าเขาเกิดเป็นผู้หญิงคงไม่ต้องมากุ้มใจแบบนี้หรอกหลังประกวดเสร็จฮิโอกิแอบมาสงบสติอารมณ์ที่ดาดฟ้าเงียบๆคนเดียวแล้วก็รู้สึกเสียดายที่วันนี้ไม่ได้คุยกับวาตาไลเลยในขณะที่กำลังสิ้นหวังนั้นก็หันไปเห็นวาตาไลมาหาพอดีฮิโอกิตกใจว่าวาตาไลมาที่นี่ได้ยังไงวาตาไลพูดเข้าประเด็นว่าวันนี้ฮิโอกิเป็นอะไรทำไมดูไม่ร่าเริงเลยฮิโอกิระบายความอัดอั้นทั้งหมดว่าตัวเองนั้นชอบวาตาไลมากมาซะจนแอบกังวลว่าตัวเองเหมาะกับวาตาไลจริงๆหรอหรือว่าอันนะอาจจะดูเหมาะมากกว่าเขาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้หญิงจะดีกว่านี้ไหมคิดไปคิดมามันก็รู้สึกอึดอัดไปหมดเลย วาตาไลรีบเดินมากอดฮิโอกิแน่นพร้อมบอกขอโทษที่ทำให้กังวลใจและสารภาพความจริงที่คุยกับอันนะเพราะอยากปรึกษาเรื่องของขวัญวันคริสต์มาสที่จะให้ฮิโอกิที่เห็นคุยกันในห้องเรียนเพราะเธอมาขอโทษที่หลุดปากพูดเรื่องส่งข้อความกับฮิโอกิไปฮิโอกิรู้ความจริงก็รีบขอโทษที่ตัวเองทำตัวงี่เง่าไปเมื่อกี้วาตาไลไม่โกรธเป็นเพราะเขาเองล่ะที่ไม่หาเวลาอธิบายให้ดีขอโทษด้วยนะที่ทำให้ไม่สบายใจ แล้วก็เรื่องที่นายบอกว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงคงดีกว่านี้ฉันเองก็กำลังคิดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันพอได้เห็นฮิโอกิแต่งเป็นผู้หญิงมันก็ทำให้เขายืนยันเรื่องหนึ่งกับตัวเองได้ว่าถ้าฮิโอกิเป็นผู้หญิงพวกเราคงไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแบบนี้ตอนทัศนศึกษาคงไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันพวกเราคงไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนมืดค่ำแบบนี้แล้วก็คงไม่มีจังหวะให้พัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นแบบนี้ได้หรอกดังนั้นไม่เกี่ยวหรอกนะว่าฮิโอกิจะเป็นชายหรือหญิงเขาชอบเพราะว่าเป็นฮิโอกิตั้งหากพอได้ยินวัตไลพูดแบบนี้ฮิโอกิดีใจมากเพราะเขาเองก็ชอบที่เป็นวัตไลเหมือนกันวัตไลดีใจที่เคลียร์กับฮิโอกิได้เข้าใจกันสักทีหลังเคลียร์ใจกันได้แล้วก็ชวนฮิโอกิกลับบ้านเพราะมันดึกมากแล้วแต่จู่ๆฮิโอกิก็เจ็บเท้าขึ้นมาเดินต่อไปไม่สะดวกวัตไลตกใจถามว่าเป็นอะไรหรอฮิโอกิบอกว่าถูกรองเท้ากัดไม่เป็นอะไรหรอกวัตไลเสนอว่าจะอุ้มฮิโอกิลงไปเองฮิโอกิไม่ยอมเพราะเขาตัวหนักมากเลยนะวัตไลอวดว่าเขาไปเล่นเวทเพิ่มความแข็งแรงมาแล้วนะฮิโอกิอวดสู้ว่าเขาอยู่ชมรมกีฬานะเขาเองก็เล่นเวทเหมือนกันไม่เชื่อนายก็ลองจับหน้าท้องของฉันดูสิเห็นไหมว่าฉันมีกล้ามท้องเป็นมัดๆเลยวัตไลตกใจไม่คิดว่าฮิโอกิจะเปิดโอกาสให้แบบนี้ไหนๆโอกาสก็มาแล้วเขาเลยจับตัวฮิโอกิเอาไว้จากนั้นก็ค่อยลูบไล้ตัวฮิโอกิขึ้นมาพร้อมกับจ้องมองด้วยสีหน้าที่จั๊กจี้หัวใจสุดๆฮิโอกิเขินแก้มแทบแตกเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะถูกรุกหนักเบอร์นี้วัตไลหยอดว่ารู้ใช่ไหมว่าทำกับฉันแบบนี้นายจะเจอกับอะไรฮิโอกิเลิ่กลั่กไปหมดเพราะไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีวัตไลยิ้มอย่างเอ็นดูที่ฮิโอกิเขินในน่ารักมากแล้วบอกว่าฉันแค่ล้อเล่นนายไม่ชอบให้ฉันทำแบบนี้หรอฮิโอกิตอบอ้อมแอมว่าไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรอกนายช่วยออมมือให้ฉันด้วยนะวัตไลลูบหัวอย่างเอ็นดูว่าได้เลยจ้ะ baby พวกเรารีบไปกันเถอะเพื่อนๆคนอื่นรออยู่นะทั้งคู่จับมือกันวิ่งลงไปอย่างมีความสุขจนฮิโอกิลืมไปเลยว่าเท้าเจ็บเพราะถูกรองเท้ากัดอยู่แล้วก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวของชั้นม.5 ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปก็จะปิดเทอมฤดูหนาวแล้วแก๊งสี่จตุรเทพและกลุ่มของฮิโอกินัดกันว่าจะจัดปาร์ตี้คริสต์มาสส่งท้ายก่อนหยุดยาวฮิโอกิกับวาตาไลใช้โอกาสนี้แอบสวีทหวานกันจนเพื่อนๆต้องปามว่าเกรงใจพวกเราหน่อยดิพวกเรายืนหัวโดอยู่ตรงนี้นะเว้ยวาตาไลขอโทษเพื่อนเพราะเมื่อกี้สายตาของเขามีแค่ฮิโอกิคนเดียวเพื่อนอยากจะอ้วกที่วาตาไลคลั่งรักเกินเบอร์มากแม่ประจวบเหมาะกับที่สึจิทานิเอาของกินมาเสิร์ฟพอดีทุกคนเลยแยกย้ายกันไปจัดโต๊ะเตรียมปาร์ตี้วาตาไลเห็นฮิโอกิยืนนิ่งไม่พูดไม่จาเลยถามว่าเป็นอะไรหรอฮิโอกิแค่แปลกใจเพราะนึกไม่ถึงว่าเพื่อนๆของเขาจะรวมตัวกับแก๊งหนุ่มหล่อได้เพราะปกติเห็นตื่นเต้นตลอดวาตาไลเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ดีใจเพราะตั้งแต่จบงานเทศกาลทุกคนก็สนิทกันมากขึ้นด้านฮอตตาที่กำลังช่วยสึจิทานิจัดของอยู่เห็นอัลบั้มแปลกๆเขาเลยถามว่านี่มันคืออะไรหรอสึจิทานิบอกว่ามันคืออัลบั้มรูปหายากสมัยม.ต้นของฮิโอกิจ้าวาตาไลได้ยินก็ตาโตอยากขอดูด้วยสึจิทานิก็จัดให้ present รูปภาพสุดน่ารักของฮิโอกิไม่หยุดฮิโอกิอายมากรีบแย่งอัลบั้มรูปเก็บทันที สึจิทานี้ไม่ยอมพยายามแย่งกลับมาจากฮิโอกิไปไปมามาทั้งคู่ก็ล้มทับกันจนได้วัตไลเห็นก็ลมหึงขึ้นหน้าทันทีฮิโอกิรู้สึกได้ถึงสายตาพิฆาตของวัตไลฮิโอกิคิดในใจว่าตูต้องซวยแล้วแน่ๆพอหาจังหวะได้เขาก็รีบเข้าไปถามวัตไลว่าเมื่อกี้โกรธหรือเปล่าวัตไลปากแข็งบอกว่าไม่ได้โกรธสักหน่อยทำไมฉันดูโกรธมากหรอฮิโอกิอธิบายว่าเมื่อก่อนเวลาวัตไลเห็นเขาสนิทกับเพื่อนคนอื่นก็จะอารมณ์ไม่ค่อยดีไงวัตไลตอบอย่างมั่นหน้าว่าตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วพอรู้ว่าคนที่ฮิโอกิชอบก็คือเขาแล้วก็มั่นใจมากด้วยว่าไม่มีใครแย่งฮิโอกิไปจากเขาได้หรอกฮิโอกิเขินแก้มแทบแตกบอกว่าไม่คิดมากก็ดีแล้วล่ะวัตไลจับมือของฮิโอกิขึ้นมาและย้ำว่าเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีกจากนี้ไปนายต้องอยู่ข้างฉันตลอดนะได้ไหมครับฮิโอกิพอเจอลูกอ้อนของวัตไลเข้าไปฮิโอกิแทบฮอปไม่อยู่ฮอตตาเริ่มเหม็นความรักบอกว่าให้มาปาร์ตี้ด้วยกันได้แล้ววัตไลกับฮิโอกิก็รีบตามมารวมกลุ่มกับเพื่อนๆจากนั้นทุกคนก็ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกเพื่อฉลองคริสต์มาสแรกที่ได้รวมตัวกันแบบนี้หลังถ่ายรูปเสร็จทุกคนก็เริ่มปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานโดยเฉพาะฮิโอกิกับวัตไลที่สวีทหวานออกนอกหน้าทำเหมือนเพื่อนคนอื่นเป็นแค่อากาศธาตุเท่านั้นจากนั้นทุกคนก็ทำกิจกรรมด้วยกันอีกหลายอย่างทั้งถ่ายคอนเทนต์เต้นลงโซเชียลและเกมสนุกๆอย่างอื่นอีกมากมายพอเล่นกันได้สักพักฮิโอกิก็มาช่วยฮอตตาเก็บของบนโต๊ะทั้งคู่มาล้างจานกันที่ห้องคหกรรมฮอตตาเป็นห่วงกลัวฮิโอกิจะไม่โอเคเพราะคริสต์มาสอีฟทั้งทีอยากอยู่กับวัตไลแค่2คนหรือเปล่าถึงจะเลี่ยงคำถามนี้มาตลอดแต่เขาก็อยากรู้ว่าฮิโอกิกำลังคบกับวัตไลอยู่ใช่ไหมฮิโอกิตกใจไม่คิดว่าจะได้ยินคำถามนี้ฮอตตารีบขอโทษคิดว่าตัวเองก้าวก่ายมากเกินไปฮิโอกิบอกว่าไม่ใช่เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีเพราะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้ได้คบกับวัตไลอยู่หรือเปล่าหลังปาร์ตี้คริสต์มาสจบลงทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านฮิโอกิได้แต่ครุ่นคิดถึงเรื่องที่ฮอตตาถามพอถึงแม้วัตไลจะบอกชอบเขาและเขาก็บอกชอบวัตไลไปแล้วแต่คิดดูดีๆพวกเขาก็ไม่เคยคุยเรื่องที่จะคบเป็นแฟนอย่างจริงจังเลยเขาควรลองถามออกไปตรงๆไหมว่าพวกเราคบกันอยู่หรือเปล่าคิดไปคิดมาก็ไม่กล้าถามออกไปอยู่ดีจนวัตไลเรียกบอกว่าขอคุยด้วยส่วนตัวสักหน่อยฮิโอกิถึงได้ออกจากห้วงความคิดและตัดสินใจว่าจะคุยเรื่องนี้กับวัตไลตรงๆจากนั้นทั้งคู่ก็เดินแยกตัวออกไปคุยกันตามลำพังวัตไลเห็นฮิโอกิหนาวเลยยื่น hot pack ให้แล้วก็ถือโอกาสนี้จับมือฮิโอกิซะเลยเพราะเขารอคอยช่วงเวลาจับมือนี้มาทั้งวันแล้วฮิโอกิคิดในใจว่าควรถามเรื่องคบกันไปเลยดีไหมแต่พอจะถามจริงๆก็ไม่กล้าเชชายไปพูดเรื่องอื่นว่าที่นี่พวกเราเคยนั่งคุยกันตอนกลับมาจากทัศนศึกษานี่พอพูดถึงเรื่องทัศนศึกษาวัตไลนึกถึงเรื่อง CMC เสี่ยงดวงขึ้นมาได้ยังจำได้ไหมว่าใบคำทำนายดวงของเขาเขียนว่าอะไรฮิโอกิมึนตึบเพราะเขาจำไม่ได้แล้ววัตไลเฉลยว่าคือให้เชื่อมั่นในตัวเองและมุ่งไปข้างหน้าฮิโอกิยิ้มว่าแม่นมากเหมือนกันนะเนี่ยวัตไลดีใจเพราะเชื่อในคำทำนายเขาถึงกล้ามุ่งไปข้างหน้าเลยได้มาอยู่กับฮิโอกิแบบนี้ยังไงล่ะฮิโอกิก็ดีใจที่ท่านเทพศักดิ์สิทธิ์มากสามารถช่วยพวกเขาได้มากจริงๆวัตไลรู้สึกกังวลกลัวว่าตัวเองจะมุ่งไปข้างหน้าเร็วเกินไป จนทำให้ฮิโอกิลำบากใจเพราะงั้นถ้าเขาคุมตัวเองไม่อยู่ช่วยห้ามเขาด้วยนะฮิโอกิงงว่าคุมตัวเองไม่อยู่หมายความว่ายังไงวาตาไลย้ำว่าเขาอยากทนุถนอมฮิโอกิให้ดีที่สุดฮิโอกิมีความสุขมากที่ได้เจอคนดีๆแบบวาตาไลวาตาไลเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่ามีของขวัญจะให้ฮิโอกิเลยชวนให้มานั่งคุยกันแป๊บหนึ่งพร้อมบอกให้ฮิโอกิปิดตาลุ้นของขวัญด้วยพอลืมตาขึ้นมาของขวัญก็มาอยู่ในมือของฮิโอกิแล้ววาตาไลรีบบอก Merry Christmas ฮิโอกิตื่นเต้นมากเพราะอยากรู้ว่าของขวัญข้างในคืออะไรพอเปิดออกมาดูก็พบว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งวาตาไลบอกว่าตอนแรกอยากซื้อเครื่องประดับให้แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องถอดออกตอนอยู่ที่โรงเรียนเขาอยากให้สิ่งของที่ฮิโอกิใส่ติดตัวได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่โรงเรียนก็ตามถ้าฮิโอกิใส่นาฬิกาเรือนนี้ทุกวันเขาคงดีใจมากเลยฮิโอกิซึ้งใจมากที่วาตาไลแสนดีกับเขามากขนาดนี้วาตาไลกลัวว่าตัวเองจะแสดงออกมากเกินไปจนทำให้ฮิโอกิรำคาญหรือเปล่าฮิโอกิรีบบอกว่าไม่ได้รำคาญเลยเขาดีใจมากๆตั้งหากพอได้นาฬิกาเรือนนี้มาเขารู้สึกเหมือนวาตาไลอยู่ข้างๆตลอดเลยวาตาไลลูบหัวฮิโอกิด้วยความเอ็นดูฮิโอกิหลับตารอเปิดโอกาสให้วาตาไลจูบตัวเองได้แต่วาตาไลไม่ทำเขาแค่เข้าไปจุ๊บเหม่งเท่านั้นพร้อมบอกว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฉันจะอดทนเอาไว้เองฮิโอกิทำตัวไม่ถูกเพราะเตรียมใจโดนจูบมาแล้ววาตาไลชวนฮิโอกิกลับบ้านกันเพราะใกล้จะเย็นมากแล้วล่ะฮิโอกิเขินมากจนไม่กล้ามองหน้าวาตาไลตรงๆวาตาไลแซวว่าฉันทำให้นายรับไม่ไหวจนเกิน limit อีกแล้วหรอฮิโอกิหมั่นไส้ชาตินี้เขาคงเอาชนะหนุ่มธงเขียวคนนี้ไม่ได้แน่ๆวาตาไลยิ้มชอบใจที่ฮิโอกิเขินได้น่ารักสุดๆจากนั้นทั้งคู่ก็จับมือกันกลับบ้านต่อให้ตอนนี้จะคบหรือยังไม่ได้คบกันก็ตามแค่ได้อยู่กับวาตาไลเขาก็รู้สึกเหมือนจะมีความสุขไปได้ตลอดเลยหวังว่าสักวันหนึ่งเขาคงกล้าพูดคำนั้นออกไปนะแล้ววันนั้นก็มาถึงในอีก3 เดือนข้างหน้าตอนนี้ฮิโอกิเรียนจบชั้นม.5 แล้วเขาเอาใบรายชื่อมาให้คุณครูประจำชั้นพอเห็นรูปถ่ายตอนไปทัศนศึกษาอยู่บนโต๊ะคุณครูเขาก็หวนคิดถึงช่วงเวลานั้นขึ้นมาคุณครูดีใจที่ฮิโอกิดูร่าเริงมากกว่าตอนต้นเทอมเยอะเลยแถมยังมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นแล้วด้วยฮิโอกิรู้สึกขอบคุณคุณครูเพราะถ้าไม่ได้จับกลุ่มไปทัศนศึกษาเขาก็คงไม่ได้รู้จักเพื่อนดีๆแบบนี้หรอกคุณครูพูดให้ข้อคิดว่าเพื่อนตอนม.ปลายพอโตขึ้นไปบางคนก็ยังคบกันอยู่แต่บางคนก็อาจจะเลิกติดต่อกันไปเลยแต่สำหรับฮิโอกิครูคิดว่าน่าจะคบกับเพื่อนๆได้อีกนานเลยนะฮิโอกิดีใจเพราะเขาเองก็คิดแบบคุณครูเหมือนกันหลังไปส่งรายชื่อให้คุณครูเสร็จแล้วก็กลับมาที่ห้องเพื่อเอากระเป๋าแล้วก็พบว่าวาตาไลยังรอเขาอยู่เหมือนเช่นทุกทีเขาเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆกับวาตาไลทั้งคู่จับมือกันแน่นไม่ยอมปล่อยรู้สึกใจหายเพราะใกล้จะขึ้นม.6 แล้ววาตาไลชวนฮิโอกิไปเที่ยวด้วยกันช่วงปิดเทอมฤดูใบไม้ผลินี้เขาอยากไปเที่ยวที่ไกลๆด้วยกันกับฮิโอกิแค่2คนฮิโอกิเห็นด้วยถ้าได้นั่งรถไฟมองวิวข้างทางไปเรื่อยๆก็น่าจะสนุกดีนะ วาตาไลเสนอว่าถ้าได้ใบขับขี่มาแล้วจะพาขับรถไปเที่ยวนะแค่คิดฮิโอกิก็รู้สึกสนุกมากแล้วเขาคงได้ไปทั้งทะเลและภูเขาแล้วอีกหลายที่เลย วาตาไลอ้อนอยากเจอฮิโอกิช่วงปิดเทอมบ่อยๆจังเลยฮิโอกิตอบตกลงเพราะเขาเองก็อยากเจอวาตาไลเหมือนกันวาตาไลดีใจมากรีบ list รายชื่อสถานที่ที่อยากไปเที่ยวกับฮิโอกิทันทีฮิโอกิเห็นบรรยากาศกำลังดีเหมาะจะพูดเรื่องสำคัญเขาเลยตัดสินใจขอคบกับวาตาไลไปตรงๆวาตาไลแทบช็อกเพราะคิดว่าตัวเองหูฝาดไปหรือเปล่าเลยถามให้แน่ใจว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะฮิโอกิพูดให้ฟังอีกครั้งอย่างไม่เขินอายว่ามาคบกันเถอะฉันอยากให้นายมาเป็นแฟนของฉันวาตาไลแทนที่จะดีใจกลับแสดงสีหน้าไม่ค่อยดีออกมาแล้วก็รีบเดินหนีไปอยู่ไกลๆฮิโอกิงงว่าวาตาไลเป็นอะไรเนี่ย วาตาไลรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เรื่องเขาน่าจะเป็นคนพูดประโยคนั้นออกมาก่อนแท้ๆฮิโอกิไม่ถือสานานๆทีก็ปล่อยให้ฉันเท่บ้างก็ได้สำหรับฉันนายเท่มาตลอดเลยนะเพราะการสารภาพรักมันต้องใช้ความกล้ามากเลยแต่นายก็ยังกล้าที่จะพูดมันออกมาได้ตลอดเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกให้กับฉันรู้ไหมว่าการทำแบบนั้นมันสุดยอดมากเลยนะวาตาไลตอบกลับว่าฉันเองก็คิดว่านายเท่มากเหมือนกันแต่ก็กังวลนิดหน่อยว่าเป็นฉันได้จริงๆหรอฮิโอกิยืนยันว่าต้องเป็นวาตาไลคนเดียวเท่านั้นเพราะเขาชอบวาตาไลที่สุดเลยในเมื่อมั่นใจแล้ววาตาไลขอฝากเนื้อฝากตัวในฐานะแฟนฮิโอกิเขินคำว่าแฟนมากเลยทำตัวไม่ค่อยถูกวาตาไลเห็นก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆเขาเลยรีบลูบหัวฮิโอกิอย่างเอ็นดูจากนั้นก็จัดการจับฮิโอกิจูบเพื่อยืนยันสถานะกันสักหน่อยต่อจากนี้ไปเขาจะจูบฮิโอกิให้สมใจอยากเลยพอเป็นจูบแรกต่างคนก็ต่างเขินจนไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงวาตาไลได้ใจเข้าไปจูบฮิโอกิอีกรอบทำเอาฮิโอกิงงว่านี่มันปีศาจจูบหรือเปล่าเนี่ยทำไมจูบเก่งเบอร์นี้แล้วช่วงเวลาของชั้นม 5/2 ก็จบลงอย่าง happy ending ในช่วงชีวิตที่ยาวนานต่อจากนี้ชีวิตม.ปลายก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าการได้พบกับเพื่อนพ้องการได้มีความรักนี่มันดีมากจริงๆเลยนะตอนนี้ฮิโอกิดีใจจนคุมตัวเองแทบไม่อยู่แล้วขนาดเพื่อนๆยังมองออกว่าสองคนนี้ดีด่าออกนอกหน้ามากฮิโอกิกลายเป็นคนคลั่งรักที่สายตามีแต่วาตาไลคนเดียวเท่านั้นเพื่อนๆหมดคำจะพูดไม่อยากจะเชื่อว่าฮิโอกิจะติดเชื้อคลั่งรักมาจากวาตาไลจนได้หลังจากนี้การได้อยู่ด้วยกันกับทุกคนมันคงสนุกมากขึ้นแน่ๆเพราะมีเพื่อนๆที่พร้อม support มันทำให้รู้สึกดีมากจริงๆการที่ได้หัวเราะและใช้เวลาอันล้ำค่าด้วยกันมากมายช่วงเวลาต่อจากนี้จะกลายเป็นความทรงจำที่แสนสวยงามในอนาคตไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามมิตรภาพและความรักจะคงอยู่ในความทรงจำและตาตึงอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป จบไปแล้วนะคะกับซีรีส์ feel good แห่งปี ที่พระเอกของเรื่องนั้นธงเขียวยิ่งกว่าป่าอเมซอนซะอีก ดูแล้วอิจฉาอยากมีวัตไลเป็นของตัวเองบ้างจังเลย หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะมีคนที่แสนดีแบบนี้อยู่ข้างๆเหมือนกันนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในเรื่องหน้าจ้า ขอให้มีความสุขในวันหยุดยาวกันนะคะ Merry Christmas and Happy New Year นะคะเพื่อนๆ